ปลาทับทิมทอดกรอบผัดพริกแกงส้มใส่หน่อไม้ดองค่ะ โอ้โห เด็ดแล้วเด็ดอีกเด็ดอีกเด็ดที่สุดค่ะ
จะดีกว่าไหม ง่าย จบ ครบ ในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะค่ะ วันนี้นะคะการจะมาในรูปแบบของแกงส้มแบบผัดนะคะหลายๆคนสงสัยยังไม่เคยกินกันใช่ไหมคะ ถ้าได้ลองแล้วรับรองจะติดใจนะคะ อีกหนึ่งเมนูแกงส้มแบบง่ายๆกันค่ะ ในรูปแบบของการผัดแบบแห้งๆนะคะ นี่เลยจ้ะการเตรียมปลาทับทิมนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้เฉพาะเนื้อนะคะ กว่าการจะได้ทำอะเนาะการก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ <laughs> เขาก็จะแข็งขึ้นมาอีกเนี่ยแบบนี้เลย <laughs> ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ให้หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ การใช้แต่เนื้อค่ะนะคะ เนื้อทั้งตัวเลยนะคะ นี่เลยเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็พริกแกงส้มค่ะของการใช้พริกแกงส้มซื้อพริกแกงส้มภาคกลางภาคใต้ใช้ได้หมดเลยค่ะนะคะ1ช้อนค่ะคุณครูนะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะแนมมาด้วยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะเขาจะได้หอมๆนะคะ หน่อไม้ดองค่ะ ต้มอย่างไรให้อร่อยนะคะ ใส่อะไรลงไปการลงในคลิปในช่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่แบบอ่อนแก่เลยนะคะแล้วก็จะฉีกๆเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ <laughs> สะดวกสบายมากเลยค่ะ ต้มน้ำมะขามเปียกเสร็จแล้วก็ใส่อะไรนะไอ้บล็อกทำน้ำแข็งอะค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้พอเวลาจะใช้ สะดวกสบายมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบนะคะมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะว่าจะทำกันอย่างไรนะคะ
นี่เลยค่ะ ชิ้นปลานะคะ การเคล้าเกลือไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอาปลามาทอดนะคะน้ำมันน่ะการจะเป็นน้ำมันทอดปลาครั้งที่แล้วนะคะอันนี้ครั้งที่2ค่ะ <laughs> ตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนจัดเลยค่ะ น้ำมันร้อนจัดได้ที่การจะเบาไฟลงนะคะ เหลือไฟกลางค่ะ แล้วการก็จะเอาปลานะคะ ลงทอดเลยค่ะ ทอดไปค่ะ ทอดให้ปลานะคะ เหลืองกรอบเลยค่ะ นี่เลยทอดให้ปลากรอบเหลืองเลยนะคะ เขาจะรักกันประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แต่เขาไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาจับแยกออกจากกันนะ เราทอดไปก่อนค่ะ ทอดให้แบบว่ากรอบนอกนุ่มในประมาณนี้นะคะ <laughs> กรอบนอกนุ่มใน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ก่อนจะตักขึ้นนะ ให้เพื่อนเร่งไฟแรงจัดเลยค่ะ เพื่อที่จะไล่น้ำมันค่ะ ไม่ให้ปลาเขาอมน้ำมันนะคะ นี่การจะเร่ง นี่ไฟแรงไม่แรงดูค่ะ ควันเขียวเชีย <laughs> ตักขึ้นเลยค่ะ ก่อนที่ปลาจะไหม้นะคะ นี่เขาก็จะรักกันแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเราจะไปจับแยกออกจากกันนะคะ โอ้ยปลาเหลืองสวยเชีย นี่ค่ะ ค่ะ ทอดปลาให้ได้ลักษณะแบบนี้ โอ้โห สีสวยมากเลย นี่ สีในกล้องกับสีของจริงเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลย โอ้โห สีสวย แค่ปลาทอดก็ ไม่ได้ เป้าหมายของเราคือ ผัดพริกแกงส้มค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันนะคะ ลืมแยกปลา ยังไม่ได้แยกปลาเลย ปลาอร่อย ปลาอร่อย ปลากรอบมาก นี่ค่ะ <laughs> การแอบกินมาแล้วชิ้นนึง อร่อย นี่ปลานะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยเชียวใส่น้ำมันค่ะ พริกแกงส้มค่ะ มีกะปิเกาะมาหน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ ผัดพริกแกงส้มให้หอมฉุยเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงส้มนะคะ ไม่ใช่พริกแกงเผ็ดค่ะ <laughs> ต้องย้ำต้องย้ำ หอมอ่ะ หอมกะปิ จะผัดพริกแกงส้มนะคะ ให้หอมไปก่อนนะคะ ค่ะ ผัดพริกแกงส้มหอมฉุยประมาณนี้ดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ สังเกตค่ะ พริกแกงนะคะ เขาจะร่วนซุยนะคะ เขาจะเกรียมอ่ะ เหมือนจะเกรียมๆนะคะ ค่ะ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเขาเรียกว่าใส่น้ำพอคลุกคลิกอะค่ะ ลองกะกะดูนะคะ อย่าให้โจ้งเกินนะ เรานึกถึงนะว่าเป็น ผัดพริกแกงส้ม <laughs> ไม่ได้เป็นแกงนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะนะคะ แล้วก็เราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ โดยการจะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ นะคะ 1ช้อนค่ะ ใส่ลงไป น้ำปลาค่ะ 1ช้อนก่อนนะคะ ตัดรสชาติค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณ2ช้อนชานะคะ ชิมค่ะ ให้ออกรสชาติแกงส้มเลยนะคะ มีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวานนะคะ ของการ อร่อยอ่ะ เติมเค็มอีกสักประมาณครึ่งช้อนนะคะ ลองค่อยๆปรับ ลองค่อยๆปรุงดูนะคะ ช้อนมาค่ะ ชิมค่ะ คือดีอยู่นะ การให้เปรี้ยวอีกนิดนึง นี่เพิ่มน้ำมะขามเปียกอีกหน่อยนึง ใครจะปรุงเป็นมะนาวก็ได้นะ ใส่เป็นมะนาวก็อร่อยนะ มันจะได้ความหอม ผงนัวค่ะ นิดหน่อยนะคะ กระชับรสชาติจ้ารสค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติของการ จังหวะที่ปรุงอะค่ะ เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่อยไปทางอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของหน่อไม้ค่ะ ลงไปนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไปนะคะ การจะผัดแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ เอาไว้หยำข้าวได้เนาะ การจะชอบพูดแกง <laughs> เป็นพริก มันเป็นแกงส้มอะนะ ก็จะแกงตลอด ปล่อยเดือดเลยค่ะ เปรี้ยวในทีแรกนะ อย่าให้เปรี้ยวมากเกินนะ เราต้องพึงระวังด้วย เพราะว่าในหน่อไม้อะของเราก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ นี่เลย ดีเลิศนะ รสชาติค่ะ เปรี้ยวหอมหอมหน่อไม้มากเลยอะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำซอสน้ำแกงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ สีสันน่ากินดีทีเดียวแล้วค่ะ หน่อไม้นะคะ หอมฉุยขึ้นมาแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีค่ะ ในเมื่อน้ำซอสข้นๆแบบนี้ ถ้าเกิดเราใส่ปลาลงไปแบบไม่ถูกวิธีค่ะ ปลาที่เราทอดมากรอบๆอะค่ะ เขาก็จะนิ่มนะคะ ไม่อร่อยค่ะ มาค่ะ แต่การมีวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบ่งปันกันค่ะ นี่พริกแกงแบบเดือดๆแบบนี้นะคะ เสร็จสรรพได้ที่แล้วนะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สนะ ปิดแก๊สเสร็จปุ๊บ เอาปลาลงไปคลุกค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีนี้ค่ะจะทำให้ปลานะคะเขากรอบทนกรอบนานนะคะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาอะไรวะ ปลาทับทิมทอดกรอบผัดพริกแกงส้มใส่หน่อไม้ดองค่ะ โอ้โห เด็ดแล้วเด็ดอีก เด็ดอีก เด็ดที่สุดค่ะ <laughs> ค่ะ ไปค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ อย่าช้าอยู่ใย พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ปลาทับทิมทอดกรอบผัดพริกแกงส้มใส่หน่อไม้ดองค่ะ เปรี้ยว เค็มหวานครบรสเลยค่ะ อร่อยถูกใจถึงใจแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะใครอยากแซ่บค่ะ เมนูบ้านๆจานนี้ค่ะ รับรองค่ะ อร่อยเด็ดถึงทรวงในแน่นอนค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ